อัตโนประวัติพระราชนิโรธรังสี คัมภีรปัญญาวิสิทธิ์ หลวงปู่เทศเทศรังสี พระอริยเจ้า แห่งลุ่มแม่น้ำโขงเสนอ ตอนที่สิบห้า ปีพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยแปดสิบ พรรษาที่สิบห้า จำพรรษาที่บ้านโป่ง อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ หลวงปู่เทศเทศรังสี ได้บันทึกชีวประวัติของท่านต่อไปอีกว่า บ้านโป่งเป็นสำนัก ที่ท่านพระอาจารย์มั่นเคยเป็นจำพรรษามาแล้ว ท่านเจ้าคุณอุบาลีคุณูปมาจารย์ จันทร์สิริจันโด ก็เคยไปพักบ้านนี้ ญาติโยมนับว่าฉลาดเข้าใจธรรมะธรรมโมได้พอสมควร ปีนี้เราจำพรรษาด้วยกันห้ารูปคือ พระอาจารย์บุญธรรม พระอาจารย์เขื่อง พระเมืองเลย และก็พระจำชื่อไม่ได้ พระอาจารย์ชอบและเรา เราเป็นหัวหน้า ได้เลือกสรรอุบายต่างๆมาเทศอบรมหมู่เพื่อน เพื่อได้หลักธรรมปฏิบัติแน่นแฟ้นมั่นคง เป็นที่พึ่งแก่ตนเองได้ต่อไป ในหมู่พระเหล่านั้น ท่านพระอาจารย์ชอบฐานสโม เป็นผู้เคร่งในธุดงค์กว่าเพื่อน เป็นการหาได้ยาก กัลยาณมิตรเช่นนี้ในพรรษานี้ เราเทศอบรมเกือบแทบทุกคืน ขณะที่เราเทศอบรมอยู่นั้น หมู่เพื่อน ก็ตั้งมนสิการทำความสงบรับฟังด้วยดี หลังจากเราอบรมแล้ว ได้เปิดโอกาสให้หมู่เพื่อนซักถามความข้องใจ และออกความเห็นต่างๆในหมู่นั้น นอกจากท่านพระอาจารย์ชอบแล้ว ก็มีพระเขื่องเป็นผู้เก่ง ในด้านปรจิตวิชา ใครจะมีอารมณ์อะไรขัดข้องอยู่ภายใน หรือไปทำความผิดอันใดก็ตามในธรรมวินัยแล้ว ทั้งสองท่านนี้จะต้องตามไปรู้ไปเห็นทั้งนั้น ในหมู่นั้นผู้ที่น่าสงสารกว่าเพื่อน คือพระอาจารย์บุญธรรมซึ่งเป็นชาวสุรินทร์มีพรรษามากแต่ยังภาวนาไม่เป็น ทั้งสองท่านนี้จะตามไปรู้เรื่องอะไรต่อมีอะไรของท่านหมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็มิใช่เป็นเรื่องที่น่าจะเป็นไปเสียด้วย พอเพื่อนทักเข้า ก็ยอมรับสภาพโดยดี จนยอมลงกราบพระผู้อ่อนพรรษากว่าเสียด้วย ท่านทั้งน้อยใจ และอับอายหมู่เพื่อนมาก แล้วท่านก็ไม่เคยพบท่านพระอาจารย์มั่นเลย แต่เคยเป็นลูกศิษย์ของท่านพระอาจารย์สิงห์คันตยคโม อยากฟังเทศท่านพระอาจารย์มั่นมาก โดยท่านสำคัญว่าตัวท่านมีความรู้พอ หากได้ฟังเทศท่านพระอาจารย์มั่นแล้วจะรู้เห็นธรรมโดยพลัน เราเคยเตือนท่านเสมอว่าให้ระวังเมื่อเห็น และฟังเทศนาของท่านแล้วจะเกิดความประมาทท่าน ออกพรรษาแล้ว ท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ได้ย้อนกลับมาหาพวกเราอีกท่านอาจารย์บุญธรรม ได้ฟังพระธรรมเทศนา ของท่านพระอาจารย์มั่นแล้วนั่นแหละ กลับตาลปัตรตรงกันข้ามเลยคือ ไม่พอใจในอุบายของท่านอย่างน่าเสียดาย ภายหลัง ท่านจะน้อยใจอย่างไรก็ไม่ทราบ ได้หนีจากหมู่เพื่อนไปเที่ยววิเวกองค์เดียว แต่โชคไม่อำนวยไปเป็นไข้ป่ามาลาเรียขึ้นสมอง ท่านพระอาจารย์เหรียญไปเจอเข้าจึงได้หอบกันมา เลยมามรณภาพที่โรงพยาบาลเชียงใหม่ โดยญาติและลูกศิษย์ไม่มีใครได้ปฏิบัติรับใช้ ส่วนเราและพระเคือง เมื่ออบรมอยู่กับท่านพระอาจารย์มั่น พอสมควรแก่กาลเวลาแล้วได้ขอลาท่าน ออกไปวิเวกตามลำน้ำแม่แตงขึ้นไป ได้ไปพักวิเวกอยู่ใกล้ป่าเมี่ยงเขาแห่งหนึ่งพอไปถึง เราได้ให้พระเคืองอยู่เฝ้าบริขาร ที่วัดร้างเชิงเขา ส่วนเราได้ขึ้นไปหาที่พักบนเขามีผู้หญิงคนหนึ่งเดินมาเที่ยวเย้าหยอกกับผู้ชายหนุ่มๆที่อยู่ในนั้นพระเคืองเห็นเข้าเกิดความกำหนัดอย่างร้ายแรง เรากลับลงมาจากที่พักเห็นอาการอย่างนั้น เราได้พยายามอบรมและให้อุบายต่างๆนานา อันเป็นทางระงับอารมณ์นั้นแต่ก็ไม่ได้ผล เรื่องนี้เราเข้าใจดีแล้ว ตั้งแต่เมื่อเธอจะมาอยู่ด้วยเราทีแรกเธอเล่านิมิตก่อนแต่เธอจะมาหาเรา ขณะที่เธออยู่อำเภอแม่สรวย กับท่านพระอาจารย์มั่นว่า เธอได้ทราบข่าวเราแล้ว ทำให้เกิดศรัทธามากอยากจะมาหาเรา เธอได้นิมิตว่าปรากฏเป็นถนนจากที่อยู่ของเธอตรงแนวพุ่งมาหาเราเธอได้เดินตามถนนมาถึงที่อยู่ของเราโดยราบรื่น หัวถนน จรดเชิงบันไดกุฏิเราพอดีแล้วเธอเกาะบันได ขึ้นไปหาเราสูงมาก พอถึงได้กราบเราแล้วเราได้มอบผ้าให้เธอหนึ่งไตรแต่เธอไม่ยอมรับ พอดีเหตุการณ์ได้มาตรงกับนิมิตของเธอพอดีเราเอง ก็หมดเยื่อใยในตัวของเธอลงเพียงเท่านั้นตอนเช้า เมื่อฉันเช้าอยู่เธอแสดงความโกรธให้เราด้วยเหตุเล็กน้อยพอตอนเย็น จึงเข้าไปหาเราแล้วได้แสดงโทษต่อเราและบอกว่า เย็นวานนี้ มีผู้หญิงมาพูดเย้าหยอกกับผู้ชายหนุ่มให้เห็นแล้วจึงเกิดความกำหนัดจากนั้นภาวนาไม่ลงตลอดทั้งคืนเลย แล้วขอลาแยกทาง เราจึงเที่ยวไปตามลำพังหลังจากนั้นมาราวสามเดือนได้เจอเธออีกเราได้ชักชวนให้เธอเริ่มต้นทำภาวนากันใหม่อีกหากตั้งใจทำกันจริงจังก็คงไม่เหลือวิสัยนาขอเริ่มทำกันใหม่อีกทีเถอะ แต่เธอก็ไม่ยอม ภายหลังทราบว่า เธอได้ลาสิกขาออกจากสมณเพศไปแล้ว อย่างน่าเสียดายเธอเป็นคนใจเด็ดทำอะไรทำจริงมีทิฏฐิจัด แม้แต่ท่านพระอาจารย์มั่นเทศก็ไม่ยอมลงด้วยเคยเป็นนักเลงโตมาแล้วพอบวช ก็หนีออกจากบ้านไป โดยไม่มีจุดหมายปลายทางบ้านเดิมของเธออยู่บ้านน้ำก่ำอำเภอธาตุพนม อภิญญาหกเช่นปรตวิชา รู้จักวาระจิตของผู้อื่นนี้เป็นต้น เป็นของอาสาทานหาได้เกิดมีแก่ผู้ปฏิบัติทั่วไปไม่ บางท่านปฏิบัติเอาจนจิตละเอียดบริสุทธิ์สักเท่าไหร่สักเท่าไหร่ อภิญญาไม่เกิดเลยสักอย่างก็มีบางท่านปฏิบัติ พอจิตรวมเป็นคณิกะ อุปจาระนิดหน่อยก็เกิดแล้ว สำหรับพระเขื่องคนที่ว่านี้เธออบรมจิตให้สงบได้ดีมาก จะทำให้จิตสงบตลอดทั้งวันยังค่ำคืนยันรุ่งก็ยังทำได้เธอเดินไปตามธรรมดา มันปรากฏในใจของเธอ เหมือนกับเดินอยู่บนอากาศหรือมิฉะนั้นก็เหมือนกับอยู่ใต้บาดาลโน่นเพราะจิตของเธอไม่ถอนออกจากสมาธิแต่ไม่มีปัญญาพิจารณาพระไตรลักษณ์เรียกว่าโลกิยะอภิญญาเกิดจากโลกิยฌานนับประสาอะไรแต่พระเคืองพระเทวทัตขนาดเหาะเข้าช่องพระแกลนไปปรึกษากิจการกับเจ้าชายอชาตศัตรูก็ยังเสื่อมได้